หนูได้โตขึ้น
อืม
คุณแม่ดื่มหมดเลยเหรอไม่แม่หนูเลยเหรอ
ลืมอ่ะ
ลืมตัวไงมันอร่อยค่ะท่านผู้ชม
คุณแม่
อ่ะชงใหม่ชงใหม่อีกแก้วนึง
อาชงนี้ให้หนูหนูลืมอ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่จะชงใช่มันเป็นรสช็อกโกแลตค่ะเห็นไหม ดีใจชอบชอบ อ่านี่ช็อกโกแลตถูกใจวัยรุ่นวัยเรียนทุกวัยค่ะช็อกโกแลตเนาะนี่เปิดมานะเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ packaging เขาแพ็คมาอย่างดีนะคะเดี๋ยวแม่เปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อนให้เพื่อนๆดู นี่ก็อย่างนี้เลยนะคะเปิดมาเขาจะมีช้อนบรรจุให้อยู่ภายในนะคะบรรจุอยู่ภายในอยู่แล้ว
โอ้แม่คุณแม่คะหนูขอทานหนูขอ
ได้ได้แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้ไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
แม่จะหนูทำให้หนูแม่แม่เทน้ำก่อนค่ะ
อ่าก็เทน้ำลงไปนะเปิดออกมาก็คือกลิ่นช็อกโกแลตเลยอ่านี่เทน้ำลงไปประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่เอนชัวทั้งหมดหกช้อนนะคะ
หอมอ่ะ ใช่ ใช่
ปริมาณที่แนะนำต่อวันเนาะคือหกช้อนต่อหนึ่งแก้วนะคะ
ดูนะ หนึ่ง
ทานได้หนึ่งวันทานสักสองแก้วกำลังดีนะคะ
หนึ่งช้อน
อ่าหนึ่งพี่เหมยช่วยแม่นะ
ช้อนหนึ่งสองช้อน
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าอันนี้สอง
สามช้อนสี่ช้อน
อืม
ห้าช้อน
สามอุ้ยมันจะล้นแน่เลยลูก
มันจะล้นอ่ะแต่มันจะล้น่
สี
จี
เดี๋ยวแม่คนก่อนวันนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยมีผู้ช่วยก็เลยไม่มีสมาธิ
โอ้โห น่ากินอ่ะว้าว
อ่ะละลายง่ายเห็นไหมคะอันนี้เขาสี่แล้ว
ว้า วน่ากินอ่ะ
เป็นรสช็อกโกแลตถูกใจวัยรุ่นวัยเรียนวัยทุกวัย
แม่ขอชิมดูหน่อยแม่เสร็จยังหิวแล้วแม่เร็วๆสิ
ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ใส่ให้อีกช้อนนึงก่อนเพราะว่ามันยังไม่ครบเลย
ไม่รู้ แม่ต้องใส่อีกขอขอชิมดูหน่อยสิว่ามันหวานขึ้นหรือเปล่าคุณแม่
มาได้
แม่ขอชิมดูหน่อย
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยอ่ะเดี๋ยวมีป่ะ
อร่อย
อืมอร่อย
แม่ลองชิมดูสิอร่อย
อ่ะเดี๋ยวแม่ชิมให้ อืม เยี่ยม
อยากกินอ่ะ
เยี่ยมไหมเยี่ยม
พ่อขอกินเป็นผงหน่อย
ได้ได้
ขอกินเป็น
กินเป็นผงเลยเหรอ
ใช่หนูกิน
เขาเรียกร้องความสนใจ
เมื่อกี้ตอนหนูมาหนูลืมมาตรงนี้แล้วหนูก็เลยร้องไห้หนูร้องไห้เสียงดังมากเลยแม่ขอกินผงหน่อยนะ
กินได้ทุกคนในครอบครัวค่ะเชิญไปตำกันได้เลยนะคะดูดูเด็กน้อยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกกินแบบผงเหรอเอาเลย
ได้ ใช่หนูหนูจะกินแต่ผง
อืมนี่นี่นี่กินอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวไม่งั้นช้อนมันจะเสียลูกอย่างนี้กิน อืมเป็นไง อร่อยไหมบอกพี่ๆไปซื้อกันนะคะ
ไม่ไปซื้อกันนะคะ
พี่ๆไปซื้อ ปักตะกร้าแล้วค่ะ ปักตะกร้าให้แล้วค่ะ
พี่ไม่ได้ทำกันบ้านเลยนะคะ ข้ามวันใช่ไหมคะ
อืม
น้ำลายกว่าจะนอน
แม่แม่หนูได้